รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฮักฮ่อมดอย เฝ้ากอยที่จะได้มา เป็นสัญญา ว่าเฮาบ่ลืมฮีตฮอย กอยอ้ายกอย สัญญาว่าจะฮักฮ่อมดอย
บ่มีแบ่งปันซื้อเหล้านอกิน รินใส่โซดา ชอบ35เจียงชุนเหล้าดอง มีกาหัวใจ สาวใดจะมอง แฟนที่จับจองก็มานายนี้ บ่มีรถยนต์ขับบนล้อสาวเฮาเป็นคนจน อีน้องหน้ามนลงกลเศรษฐี บ่มีสร้อยทองคล้องใจนารี เปรียบ KFC กับจอผักกาด ถ้าแข่ง เงินล้านคงการเขาแน่ แข่งเหม็นขี้แห่อายชนะขาด เปรียบเขา เหรียญสิบอายมันเหรียญบาทเหมือนตัวประหลาดกะเตวดา วันใดขับเบนมาเอ็นล้อฉัน เล่าขวัญคนจน บอกน้องหน้ามนว่าเรื่องของหา ขึ้นดอยสุเทพแล้วมองลงมา บ่ยากหรอกนะ หาเมียสักคน ถ้าแข่ง เงินล้านคงการเขาแน่ แข่งเหม็นขี้แห่อายชนะขาด เปรียบเขาเหรียญสิบอายมันเหรียญบาท มันตัวประหลาดกะเตวดา วันใดขับเบนมาเอ็นล้อฉัน เล่าขวัญคนจน บอกน้องหน้ามนว่าเรื่องของหา ขึ้นดอยสุเทพแล้วมองลงมา บ่ยากหรอกนะ หาเมียสักคน ขึ้นดอยสุเทพแล้วมองลงมา บ่ยากหรอกนะ หาเมียสักคน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเพลงฮักฮ่อมดอย วันนี้ต้อนรับกันด้วยบทเพลงที่เป็นอาถรรพ์มาโดยตลอด
อาถรรพ์อะไรครับ
ครับไปห้องที่ไหนมาเคยจบสักเตื้อนะครับยินดีต้อนรับอาจารย์มาเนเมฆหรือว่าอาจารย์ไม้ราชวัฒน์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ
อาจารย์ครับ
ครับ
รู้สึกเป็นได้พ่องห้องจบจนแก้อาถรรพ์ได้เพลงนี้
ก็รู้สึกว่าโล่งใจครับกลัวโล่งมากๆเลยนะฮะ ตอนที่คอร์ด C major A7 7 6ก็มาตอนแรกเลยกระจับคีย์แทบไม่ถูกเหมือนกันนะ
ครับ ครับผม
Tension
โดยเฉพาะคุณผู้ชมทุกท่านครับนี่แหละครับมาเนี่ยเมฆตัวจริงผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของศิลปินล้านนามานักต่อนัก
ครับ
แต่กับตัวเก่านี่แทบจะทำอย่างมาได้เลย
เพราะว่า
เพราะคิวบอกว่างครับ
อ๋อคิวบอกว่า
ครับต้องขอบคุณนะครับพี่เบิ้มพี่เชนนะเพื่อนฟางและน้องสันนะครับที่ให้โอกาสนะครับได้มีโอกาสมาร้องเพลงให้ทุกท่านฟังผมอาจจะไม่ได้อู้กำเมือง
ครับ
นะครับแต่ผมร้องเพลงกำเมือง
ครับผม
เพราะผมไม่ใช่คนเมืองโดยกำเนิดนะครับเนาะ
ครับผมแต่เกิดที่ ศรีสะเกษ
เกิดที่กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์
แล้วมาหากินอยู่คือมาใหญ่เชียงใหม่นะครับมาใหญ่เชียงใหม่ครับ
แม่ ครับผม โดยเฉพาะอาจารย์อย่าว่าเลยว่าที่ฮือโอกาสตลอดครับแต่อาจารย์บอกว่างสักเตื้อ
ครับ
<laughs> มีก้าวันนี้อาจารย์ ไม้ราชวัฒน์เนี่ยหรือว่ามาเหนือเมฆของเฮามาเป็นเกรดเป็นศิลปินรับเชิญ
ครับผม
ของน้องสันวันนี้แต่ วันหน้า
ครับ
มาเต็มเลย
ออกมาเต็มวงนะครับ
เพราะกูคนข้าหานอาจารย์เล่นเปียโนอย่างกลิ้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 งนึงถ้าผมรักคุณจะผิดมากมายเนี่ย
ก็ละเพลงครับ
ฮะ เนี่ย
จริงๆผมอยากจะเล่นมากกว่านี้นะครับแต่กลัวพี่เบิ้มจะมองครับทุกทีอ่ะผมต้องจะด่ากันบนเวที
ครับ <laughs> ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จศิลปินหลายๆท่านรวมทั้งศิลปินที่อยู่ด้านหน้าจอครับเข้าไปได้
ครับ
Facebook Fanpage ไม้ราชวัฒน์จะเจอแน่นอนเลย
ครับ YouTube ก็ ไม้ราชวัฒน์เหมือนกันนะครับเวลา ร้องเพลงจะใช้ชื่อว่ามาเหนือเมฆตอนร้องอยู่ลานาคอมโบคนเมืองเรคคอร์ดนะครับแต่ว่าคนจะรู้จักในนามของไม้ราชวัฒน์นะครับก็จะมีไม้ราชวัฒน์ไม้
ครับผม
V1 V2 V3 ผมมีประมาณสัก 4-5 ช่องนะฮะ
ครับผม
ก็ลองไป search ดูครับตอนนี้ก็จำไม่ได้ว่าตอนนี้เอาเพลงไหนลงตรงไหนบ้าง
<laughs>
โผล่ไป Music Vibes ด้วยนะครับ
ครับ
แต่เพลงช่างเล็กของเบิ้มการันตีดังได้เพราะท่านนี้นะครับ
ครับขอบคุณครับยินดีและยินดีด้วยนะครับ
ครับ ครับผมแล้วก็รับงานให้ผมด้วยนะครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ไม้ราชวัฒน์ครับหรือว่า
ขอบคุณครับผมครับผมครับ
มาเหนือเมฆคอมโบครับโอกาสหน้านี่ยืนเต็มๆเลยครับ
ขอบคุณครับอัน นี้เอามาเป็นน้ำจิ้มก่อนนะฮะใน
ฟังปิ๊กเตอร์
ครับผมอาจารย์ไปไหนก่อน อ๋อครับผม
แน่กินลาบอย่างเดียว
เพลงที่ว่ามีก้าใจเนี่ยครับหลายๆท่านที่ไปงานน่ะไอ้น้องปฏิญญาฮ้องพ่อง ครูแอดฮ้องพ่องแล้วก็ยังมีอนัตกิติสารหลายๆคนฮ้องขนาดเปิ้ลฮ้องจบหมด แต่อาจารย์
เปิ้ลเอาไป cover ได้จบหมด
ครับผม บ่มีแบงค์ปันอย่างเขาเนี่ยครับว่าได้ปิ๊กมาไอ้อย่าลืมเนอะนะผมจะขึ้นถึงเพลงหมู่นี้
เจ้า เออ
อ๋อ
เนี่ย
แม่นแม่นขึ้นต้นเหมือนกันเลยเนาะ
แต่วันนี้
ซื้อกางเกงยีนวาโก้
original มาแล้ว
ครับ original มา
วันนี้เราได้เจอ original
ครับผม
เห็นว่าคนอื่นเพื่อนเอาไปฮ้องนี่ยอดวิวหลักแสนหมดเลยครับ
แม่นครับ
ต้นฉบับฮ้องวันนี้อยากให้น้อยหน้า
300ครับเอ้ย 3 ล้านผู้ผิดลงไป
3 ล้าน เอา
3 ล้าน
ในช่วงนี้ครับระมัดระวังไว้มิจฉาชีพขนาดที่เขาเล่นอยู่บนนี้นะมาเลขเบอร์อย่าเป็น15ตัวพุ่นขึ้นไหม
ศิลปินเราเจอแล้วครับวันนี้ศิลปินเราเจอแล้ว
แต่ขอร้องกินหมูเขาแยกพ้อง
เลขกินหลักกินบัลลัมเพราะเขาไม่ได้เปิดเสียง
ครับผม
ป่านเพราะเขามีสตางค์ตัวเอง
ครับ
กินเขาบัลลัมต้องกลัว
แต่ระมัดระวังไว้แถมอย่างเลข 13 หลัก
อืม
เลขบัตรประจำตัวตัวเก่า
แม่น
ระมัดระวังไว้แต่ประเดี๋ยวนี้บ่ใช่ว่าเอาตรงนั้นได้เลยถ้าผมมีลายเซ็นถ้าผมมีอย่างฮื้อเป็นลายลักษณ์อักษรของ
ถูกต้องครับห้ามห้ามห้ามเด็ดขาด
ครับผม
ผมกลัวเงินในบัญชี18
แล้ว
บาทมันเสี่ยงหมดเลย
อ๋อเสียดายมันเอาไว้กินดอกนะครับเนาะ
ครับเสียดายมันครับ
เมื่อใดเพิ่นจะกวาดล้างมันแล้วไปเห็นเนาะมิจฉาชีพ
แล้วยังมีมิจฉาชีพนี่แถมอย่างที่ว่าจะเปลี่ยนหม้อไฟท่านมันบ่มี
มันจะมีมาเรื่อยๆครับ
โอ้โหผมเจอมาแล้ว
การไฟฟ้า
นี่โดน
ผมเจอ
เออ
มาแล้วนี่โดนมาแล้ว
มาแล้ว
ได้ฮะเจอมา
ครับ
ฮะ
แล้ว
โดน
ฮะ
เจอมาแล้วเจื้อ
มาแล้ว
บอกว่าจะเปลี่ยนหม้อไฟนี่นะ
ตัว จะมาเปลี่ยนหม้อไฟคือคืนกล้าประกันนี่ว่าได้4,000เอาตาลูกโหล 4,000เอา
ฮั่นเอาล่ะ เออ ได้ตังค์คืนเลยเนาะ
ครับ
ครับผม
หารู้ไหมการไฟฟ้าเป็นมันมีนโยบายครับ
ครับ
ถ้ามีอย่างอาณาฮื้อพักไว้ก่อนแล้วก็โทรไปหาที่ในส่วนกลางว่าเพื่อนมีนโยบายอีออกมาก่อนนะครับ
ครับ
แม่นครับโทรไปเช็คนะครับโทรไปเช็คผมก็โทรไป
ครับผม
ครับอีพ่ออีแม่ที่ดูอยู่ก่อนระวังตัวเนอะนะ
เช็คเหมือนกัน
ครับ
ครับปรึกษาลูกสาวก่อนเนอะนะฮะปรึกษาลูกสาวลูกบ่าวนะครับ
ครับ
การไฟฟ้าห้ามสายไข้หัวใส่อ๋อมิจฉาชีพแล้วเจ้าน้อง
นี่แหละครับเลยเปลี่ยนที่ไปที่มาของเพลงต่อไปนี้ครับ
อ่า
คิดถึงฉันไหม ทำไมไม่มาหา หรือฉันไม่มีค่าเพียงพอ ไม่เคยสนใจเลยไม่มาเคล้าคลอ หรือจะรอให้ตายจากกัน กลางวันฉันเหงา กลางคืนฉันโหยหาคิดถึงทุกเวลานาที เป็นคนขี้เหงา เข้าใจบ้างสิ มีใครบ้างเป็นห่วงเป็นใย แล้วที่ฉันไม่สบายรู้หรือเปล่า ข่าวคราวถามถึงกันไม่มีบ้างเลยทิ้ง ให้คนป่วยน้อยใจตามเคย นานเลยกว่าจะหาย กลางวันฉันเหงา กลางคืนฉันโหยหาคิดถึงทุกเวลานาที เป็นคนขี้เหงา เข้าใจบ้างสิ มีใครบ้างเป็นห่วงเป็นใย แล้วที่ฉันไม่สบายรู้หรือเปล่า ข่าวคราวถามถึงกันไม่มีบ้างเลยทิ้ง ให้คนป่วยน้อยใจตามเคย นานเลยกว่าจะหาย กลางวันฉันเหงา กลางคืนฉันโหยหาคิดถึงทุกเวลานาที เป็นคนขี้เหงา เข้าใจบ้างสิ มีใครบ้างเป็นห่วงเป็นใย มีใครบ้างเป็นห่วงเป็นใย ผมรู้สึกข้องใจอยู่อย่างหนึ่งครับ
ข้องใจอย่างครับ
เดี๋ยวมิจฉาชีพตะกี้มันไปเข้าไปใหญ่กับเพลงนี้ตะกี้ครับไอ้เบิร์มมา
ผมก็ว่า
เฮาอยู่ในเงาเงามิจฉาชีพเลยโทร
มันเป็นความสามารถ
อ๋อ
มาหา
มันเป็นความสามารถเฉพาะ
กลางวันฉันเหงาไอ้ครับ
ความสามารถเฉพาะรายการนะฮะมีรายการนี้รายการเดียวนะครับ
เอ อโยงเข้าไปได้คือ
มันจะโยงเข้าไปได้หมดเลยครับไม่ต้องกลัว
อันนี้เดียวกับนี้ถ้า มิจฉาชีพโทรผมเดี๋ยวผมเอาเบอร์ไอ้เบิร์มเฮอเนาะครับ
ครับผมได้เลยได้เลยบอกเลย
ได้เลย
หรือเอาเบอร์กระมอดเธอก็ได้
ว้าย
เพลงที่จบไปในขณะนี้ครับในช่วงนั้นนี่ผมเป็นดีเจ เทคลอยฟ้าอยู่ปี
ครับ
2533 จำได้เพลงเนี้ย เพลงของฮีโน่
นีโน่นีโน่
นีโน่ฮีโน่นั่นมัน
เนี่ย
อันนั้นมันรถละ
รถยนต์รถบรรทุกแล้ว
นีโน่เพลงนีโน่ยุคนั้นในช่วงนั้นน่ะใจประสานใจนี่ก็จะดังมาก
ดังมากครับ
และเพลงของอ้อมสุนิสาดูเด้ดูเด้อันนี้ก็ออกมา
ถอยดีกว่านะ
แม่นครับ
แล้วก็เพลงคนขี้เหงานี่ก็มาแรงเลยช่วงนั้นพอดีนะฮะ
ใน ครับผมมาแรงเป็นเพลงที่เฮาเป็นดิสจ็อกกี้ คำว่าดีเจย่อมาจากดิสจ็อกกี้
ดก
ในยุคนั้นก็คือเอามาเป็นเพลงแม่นครับ
คนขี่แผ่น ดิสจ็อกกี้คนขี่แผ่น
แม่นครับในช่วงนั้นน่ะตึงเจ็ดเจ็ดกาตึงลิ้นแก้วกาผมเปิดน้ำมดก่อนนะ ตั้งแต่2518มา
พี่พ่อแม่เพิ่นฟังหูแต่ว่าน้องๆที่คุมรายการเฮาเพิ่นจะบ่ฮู้นะฮะ
ลอง search ดู search ดูครับ
search ใน Google เหรอ
Google
Google ครับ
เอา แฮมละ
เข้าไปที่ World Wide Web ได้ครับ
เวอร์ไวเว็บ
โอ้เฮเว็บ
<sighs> มันเละทุกเม็ดเลย
กูกล้าก็ว่ากูไก่นะ
นี่ครับรายการเพลงฮักฮ่อมดอยถ้า อยากมีลูกหลานอยากจะเป็นศิลปินว่าอยากจะทำเพลง ติดต่อได้ที่อาจารย์ฝางได้
ครับ
แล้วก็ที่ไอ้เบิ้มราเชนนี่ได้ หรือไม่ที่สันเดอะวอยได้ครับถ้าบ่มีหนี้ครับติดต่อผมได้ครับก็เดี๋ยวผมจะไปช่วยหนี้
ช่วยค้ำ
ช่วยหนี้คือท่านอ่ะ
อ๋อ
โอ้โหกันไปบอกว่าถ้าเขาบ่มีนี่นะอยู่ตั้งนอกเนี่ยมันดีมันก็ กับพอมีแล้วก็ไปอยู่ในห้องขังเอาอันใดอ่ะมันก็นะ
อืม แม่นแม่น
นกน้อยอยู่ในกรงทองอย่าทำเลยสู้เป็นนกกระจอกนี่บ่ได้มันก็
โบยบินอิสระมากกว่านะครับ
แม่นครับ
เป็นที่มาของเพลงต่อไป
เลยเป็นที่มาของเพลงนี้
ครับ
เริ่มมาหุตาละ
ผมงงอย่างเงี้ยน่ะ
จานฟ้าเริ่มหุตาละ งงเงี้ยมาได้ใดวะ
มีเพลงเพลงหนึ่งนะครับผมฮ้องจ้างก็เพลงน่าจะรันนะครับเพลงคนอื่นนะครับเพลงนี้เราจะสื่อสารกันในจังหวะใหม่นะครับ
ครับ
ครับ
ลองฟังดูนะครับ
อย่ากลับคืนคำเมื่อเธอย้ำสัญญา อย่าเปลี่ยนวาจา เมื่อเวลาแปรเปลี่ยนไป ให้เธอหมายมั่นคง แล้วอย่าหลงไปเชื่อใคร เดินทางไป อย่าหวั่นไหวใครขวางกัน มีดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง จากคันลองให้ไฟปองและสร้างสรรค์ เมื่อดอกไม้แย้มบาน ให้คนหานสู่เววัน คือรางวัล แด่ความฝันอันยิ่งใหญ่ ให้เธอ บนทางเดินที่มีขวากน้ำ ถ้าเธอคราวถอยไปฉันคงเกิน ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอ ไม่หนีไปเสียก่อน จะปลอบดวงใจ ให้เธอหายร้าวราน จะเป็นสะพาน ให ให้เธอเดินไปแน่นอน จะเป็นสายน้ำเย็น ดับกระหายยามโหยอ่อน คอยอวยพร ให้เธอสมดังหวังได้ นิรันดร์ บนทางเดิน ที่มีขวากหนาม ถ้าเธอพลั้งถอยไปฉันคงเดิน ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอ ไม่หนีไปเสียก่อน จะปลอบดวงใจ ให้เธอหายร้าวราน จะเป็นสะพาน ให้เธอเดินไปแน่นอน จะเป็นสายน้ำเย็น ดับกระหายยามโหยอ่อน คอยอวยพร ให้เธอสมดังหวังได้ นิรันดร์ เป็นแสงสีทอง กระจ่างคืนลอง ให้ไฟบางและสร้างสรรค์ คือดอกไม้ยามบาน ให้คนหาสู้ไม่หวั่น คือรางวัล แด่ความฝันอันยิ่งใหญ่ ให้เธอ ขอบคุณครับ
โอ้เป็นรางวัลจากคนจากฝันที่สุดยอดมากๆนะครับ
เป็นได้พ้องครับคุณผู้ชม เวอร์ชันใหม่
เวอร์ชันใหม่แค่รับขนาด
เคยเล่นครั้งแรกเหมือนกันฮะ
ฟังให้มันซึ้งๆนะครับเพลงนี้นะฮะ
กะ อีกลีลาหนึ่งของเพลงของครูของเรา
ครับ เมื่อใดเราก็ฟังเวอร์ชันเดิมๆแล้ววันนี้มาฟังเวอร์ชันใหม่ของโปรดิวเซอร์ของตัวเองนะฮะ
แถม แล้วเราก็ไปได้ซ้อมกันเลย
ครับ
ด้นกันสดๆครับอัน
เอา
ยับใส่ยับใส่ปีว่าอันกับพี่เปิ้นจะว่านี่มาซ้อมเหมือนยับใส่ยับใส่กันเนี่ย
นี้คือ feel สดครับ
นี่
แล้ว
เนี่ยคือ
ก็ไหลกันได้นะ
เสน่ห์รายการเพลงฮักฮ่อมดอยจะเป็นแบบนี้ครับ
ได้ครับ
แล้วก็คอยจะลุ้นกันตลอดว่าวันนี้ศิลปินของไผ่งวดนี้ศิลปินท่านไหนที่จะมาแล้วก็มาแบบมอบความสุข สู้ๆกับคุณผู้ชมได้พอว่าอีกอะอันที่มันเตรียมกันไว้นะมันเหมือนหูลอกกัน
ครับ
แม่นอันนี้เป็นธรรมชาติ
เตื อหน้าเขามาอยู่ก่อนสันเตือหน้าเขาจะมาอยู่
มากะเพราะเปิ้นเจิญเขาก็มาอยู่
มา
เอิญคีกันนะ
ห้ามลาบเตือนนะครับห้ามลาบเตือน
เอิญคีอะไรกันเลยเนาะ
ครับผมแล้วรายการเพลงฮักฮ่อมดอยครับวันนี้ผมเบิ้มการันตีครับ เชนละเชน แล้วก็ยังมีไอสัน แล้วก็มีน้องผาง เข้ามารายการตะกี้อาจารย์ไม้ราชวัฒน์หรือว่ามาเหนือเมฆคอมโบ
ใช่ ใช่
คอยติดตามผลงานกันครับศิลปินบ้านเฮาบ่มีไผฮักเฮาเต้าหมู่เฮาฮักกันอย่างที่เปิ้นว่าไว้วันนี้เฮาคงจะส่งเพลงนี้ทิ้งท้าย คือหลายๆท่านได้นอนหลับฝันดี
ส่งเข้านอนนะครับ ขอให้ นอนหลับฝันดีจบเพลงนี้นะครับ
เธอ ปิดบังอะไรไว้ ฉันก็ไม่แน่ใจ และไม่คิดถาม ยามเมื่อเธอนั้นห่างหาย ฉันก็ยังเชื่อใจ ไม่คิดจะคอยตาม แค่นาที ที่เราได้พบหน้า เสียเวลา ที่ฉันเคยมีเธอข้างกายก็เพียงพอจะทำให้สุขหัวใจ ไม่เป็นไร ถ้าเธอจะมีความลับ ให้ความลับของเธอเป็นความลับต่อไป ถ้าฉันรู้คงเสียใจและเจ็บช้ำยืนยันจะรักเธอจะอย่างไร ก็ตามที่ยังรัก ไม่อยากรู้ เธอปิดบังกันใช่ไหม เรื่องเธอปันหัวใจให้ใครนอกจากฉัน ฉันก็อาจจะปวดร้าว เมื่อรู้เธออยู่กับเขา เมื่อยามเราไกลกัน แค่นาที ที่เราได้พบหน้า เสี้ยวเวลา ที่ฉันเคยมีเธอข้างกาย ก็เพียงพอจะทำให้สุขหัวใจ ไม่เป็นไร ถ้าเธอจะมีความลับ ให้ความลับ ของเธอเป็นความลับต่อไป ถ้าฉันรู้คงเสียใจและเจ็บช้ำ ยืนยันจะรักเธอจะอย่างไร ก็ตามจะยังรัก ไม่อยากรู้ แค่นาที ที่เราได้พบหน้า เสียเวลา ที่ฉันเคยมีเธอข้างกาย ก็เพียงพอจะทำให้สุขหัวใจ ไม่เป็นไร ถ้าเธอจะมีความลับ ให้ความลับ ของเธอเป็นความลับต่อไป ถ้าฉันรู้คงเสียใจและเจ็บช้ำ ยืนยันจะรักเธอจะอย่างไร ก็ตามจะยังรัก ไม่อยากรู้ความลับเธอ